ไม่คิดว่าเมนกูจะปากปีได้ขนาดเนี้ย คืองงมากอ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะ
มาพา Channel แล้วนะคะ
วันนี้นะคะPaPha ก็จะพาไปติ่งข่าวนี้นะคะ เราจะมา reaction เพลง No Diggity นะคะของ ONEUS นะคะ
แต่ก่อนที่เราจะไปทำ reaction หรือว่าไปดูวิดีโอเขานะคะ เราต้องมารู้จักกันก่อนเนาะว่า ONEUS มีใครบ้างคะ
ONEUS นะคะ มีสมาชิกทั้งหมด หก คนค่ะ คนแรกนะคะ ชื่อเลเวน คนที่สองชื่อซอโฮ คนที่สามอีโด คนที่สี่กอนฮี คนที่ห้าฮวางอุน แล้วก็คนสุดท้ายนะคะ ชีชีอน ค่ะ
ค่ะก็มีทั้งหมดกี่คนนะ
หก
เราก็รู้จักคร่าวๆแล้วเนาะว่าสมาชิกใน ONEUS มีทั้งหมดกี่คนนะคะ เราไป ดูวิดีโอเขาเลยดีกว่า ไปกันเลย
ไหวไหม
ชี้ คิดดิ
หล่อมากค่ะ
เปิดมาอย่างเงี้ย
เปิดมาได้ด้วย
โคตรเท่อะหัวชมพูอะ
ฮวางอุน นี่ไงซีอีโดโอ้
เฮ้ยกูชอบ นี่ป้าเมย์มึงอะ ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่คนนี้ชื่อกอนฮี
นี่ไงเมย์มึงอะ
เออสวย คือของสวย
วิ
ชื่ออะไร โอ้ my god
คนนี้ชอบเป็นคนนึงเลยเอออีโดคนเนี้ย
นี่ไงอีโดปะ เออ
โคตรผัวอะ
เชี่ย
อุ้ย
โอ้ my god
อุ้ยนี่ไง เลเวนอะ เลเวนคือน่ารัก
อุ้ย
อีโดคือเหมือนโจ๊กเกอร์
มากเออไม่เหมือนหัวฟ้านะเหมือนหัวเขียวเลยว่ะ
เออ อุ้ยกูชอบอ่ะ อันนี้น่าจะซอโฮมั้งเนี่ยเนี่ย
นี่เลเวน เลเวนน่ารักว่ะ
คนนี้ไงคนหนึ่งอ่ะ
ชื่ออะไรนะลืมแล้ว ตอนฮี
เออ เลเวนน่ารักมาก ซูโฮก็ไอโซโซ
ซองโฮซองโฮ
โซ เออโซโฮก็ดีมาก
เออ
โซโฮคือแบบคือดีอ่ะ โหเลเวน โหแล้วอีโดคือแบบ
อืม MV ดีว่ะ เออไม่ขำจริงอ่ะ
จะตายเอาเลย
เออ
โอ้แต่คนนี้หล่อมากดูแบบดูลุคแบบ ลุคโตมาก
อืม
โอ้แต่กูชอบคนนี้ <laughs> กูชอบการแต่งตัว
คนไหนอะ
เมื่อกี้ลืมแล้ว หัวชมพูนะ
เต้นเก่งด้วยนะกูว่า
หัวชมพูน่าจะเป็น main dance แน่เลยดูแบบดูจากการออกมาข้างหน้าแล้วตรงกลาง
เออ
โอ้โห
อืม
โคตรดุดันอ่ะ
มาก
เหมือนลาลามาลาลามาเย่เลยค่ะ
อืม
ของจริงอ่ะอุ้ย
อุ้ยยังไม่จบกอนฮี
ยังไม่จบ
กอนฮีเป็นคนมาปิดเหรอหรือว่าอะไร
แล้วทำไมอีกห้าคนอยู่ข้างล่างอ่ะ
เออ ถ้าคนอยู่อย่างนั้นนะ
ต้องติดตามต้องติดตาม
พี่อะไรนะ
ค่ะก็จบไปแล้วเนาะกับเพลงอะไรนะ No Ding Di Ti ป่ะ No เอ้ย No Ging
No diggity
เออ No Ging Iti
No diggity อืม
ก็คือห้ามหัวเราะใช่ไหม
ใช่ไม่ขำค่ะ
ไม่ขำก็คือ MV ก็ไม่ขำจริงๆอ่ะทุกคนแบบเหมือนจะตายอ่ะคือมันแบบคือมันดีมากทุกคน
จริง ไม่ตายก็บุญแล้ว
แล้วคือแบบคือพวกเราอ่ะก่อนก่อนที่จะมาดู MV อ่ะพวกเราก็ได้ไปดูพวกสมาชิกมาก่อนแล้วใช่ป่ะล่ะว่ามีใครบ้างหน้าตาเป็นไงอ่ะแล้วคือแบบ
อืม อืม
โห คือแบบคือในส่วนตัวเมนแต่ละคนก็คือเป็นน้องหมดแต่นี่คือชอบชอบอีโดแล้วคืออีโดคือผัวมากทีนี้คือผัวมากแบบ
อืม
จะตายอ่ะทุกคน
แล้วกลายเป็น คนนั้นก็ชื่ออะไรนะ
ฮยอนฮยอนวังเหรอ
สอชีอน
เออชีโอนชีโอน
ชีอน เออกูคิดว่าจะผัวผมยาวที่ไหนได้ไม่ใช่ค่ะผัวสาว
<laughs> คือแบบ คือเหมือนเราสองคนสลับเมนกันอะตอนเนี้ยทุกคน <laughs> แล้วคือแบบแล้วคือโซโซโฮอ่ะคือโซโฮคือน่ารักมากกับเลเวนอ่ะ
เออใช่ จริงน่ารักน่ารัก
โซ โซโฮกับเลเวนน่าจะมีแบบคอนเซ็ปต์แบบคล้ายๆกันแล้วคือสองคนนี้คือน่ารักมากแบบอือหือ
อืมอืม
ก็คือโดนก็คือในนี้น่าจะมีเมนมันสามคนแต่ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า
ไอ้แย่สามคนเนี้ยมึงอ่ะ
<laughs> แต่ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าหัวชมพูจะเข้ามาอยู่ในล็อตเมนหรือเปล่าอันนี้ต้อง
หัวชมพูคือใครนะ ชื่ออะไรนะ
จำไม่ได้ว่ะ
ฮวางอุน
เออฮาวางอุน
อืม
นั่นแหละก็คือก็คิดอยู่ว่าจะเข้ามาหรือเปล่าแต่ก็เออก็คิดไปอยู่
อืม
แล้วคือแบบอีกคนนึงอ่ะชื่ออะไรนะอะไรนะ
กอนฮีเหรอ
อีกคนนึงอ่ะเออกอนฮีคือแบบคือหล่อมากกอนฮีคือลุคแบบ
ใช่หล่อมาก
ลุคโตแบบผู้ใหญ่อ่ะ
อืมอืมอืม
เออคือดีมากทุกคน แล้วแบบถ้าเราจะมาพูดถึงโทน MV ใช่ปะโทน MV ก็แบบปลุกใจอ่ะเรียกไม่ถูกอ่ะเรียกว่าอะไรนะเออใช่ไหมปลุกใจปะ
ใช่ ดุดันเออ
เออดุดันแบบโอ้โหไฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอีอีโดอ่ะเหมือนเป็นแบบโจ๊กเกอร์อ่ะ คือแบบ
อืมอืมอืม
feeling อ่ะคือแม่งเหมือนเลยอ่ะ แบบโอ้โหแล้วท่าดี MV ดีแบบคอนเซ็ปต์ดีหมดเลยอะแล้วคือตอนจบอ่ะที่
อืม
ที่ใครนะ
หัว กอนฮีปะ
เออ ตอนตอนจบอะที่กอนฮียืนอยู่คนเดียวอะแล้วอีกห้าคนยืนอยู่ข้างล่างอะ
เออ
ก็คือแบบ ต้องติดตามต่อไปค่ะ
อืมใช่
บอกเลยว่าแบบ คือน่าจะมาอีกรอบหนึ่งแน่น่าจะมาทำ react อีกรอบหนึ่งแน่บอกเลยแบบวงเนี้ยน่าติดตามมากทุกคนคือฝากไว้ด้วยเนาะกับวงใหม่ด้วยปะเพิ่งเดบิวต์มาสองพันสิบเก้าปะ
ใช่
ก็ไม่ค่อยใหม่อะแต่ก็
เออเดย์ตอนสองพันสิบเก้า
แต่ก็ถือว่ายังใหม่อยู่นะ
อืม
ก็นั่นแหละก็ฝากไว้ด้วยเนาะกับวงน้องก็คือวงวันอัดปะ
วันอัดหรือวอนอัดก็ได้เรียกได้สองชื่อ
นั่นแหละฝากไว้ด้วยนะกับเพลง No Diggity
อืม
<laughs> ไทยมาก <laughs> โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าเกิดใครอยากให้เราทำวงไหนอีกก็คอมเมนต์ไม่ได้นะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
เออ อืม กดแชร์ได้สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะบ๊ายบายอุ๊ยบ๊ายบาย
<laughs>